สวัสดีค่ะวิดีโอนี้เป็นบทที่48ของ NN นะคะคือนา r NEDERLAND e n m a i l ลเ e คืออ e ีเมลนะคะ LIVE b r รู r ์ลิ e ฟบ์บรูสวัสดีน้องชายที่รัก alles g o e d daar a l l เ s goed daar เป็นอย่างไรบ้างทางโน,น้น สบายดีไหมอะไรสกุฎาล์และหูบ่ฟวล์์ย่นิวเบบานและหูบฟวล์์เย่นิวเบบานเล่างานใหม่อะเป็นอย่างไรบ้างฉันชอบมันมากเลยฉันชอบมันมากเลยเล่าให้พี่ฟังด้วยนะอยากฟัง We hebben je kaartje ontvangen. Bedankt. We hebben je kaartje ontvangen. Bedankt. We hebben je kaartje ontvangen. Bedankt. We ontvangen. je ทางนี้ก็เรื่อยๆไม่ไดีร้อยเปอร์เซนต์แต่ก็โอเคเรื่อยๆนะฮะฉันก e ังวเรื e ่องแม่คนเดียวฉันกังวเรื่องแม่คนเดียวฉันกังวเรื่อ Alleen zorgen. Over Moeder. Tjanpin Hoang Tae, Menele. Sinds. Ze uit het ziekenhuis is. Sinds. Ze uit het ziekenhuis is. Tang ook ziekenhuis is. Mania. Is ze niet zo vrolijk? Is ze niet zo vrolijk? niet goed. Ze loopt slecht, maar wil geen hulp. Ze loopt slecht, maar Will can help ท่านเดินไม่ค่อยสะดวกแต่ก็ไม่ยอมให้ใครช่วย b บ h าลเฟฟันฟาเดอร์ยัมไม่รพียงพอเบฮาลเฟฟันฟาเดอร์ยัมไม่รพียงนอกจากพ่อเท่านั้นที่ท่านให้ช่วยได้ก็เป็น เรื่องที่น่าเสียดายย่ำมร์ก็นุ u g จะบลลยฟนอัพซิกเซลฟ์วอนน้จ็บลลยฟนอัพซิกเซลฟ์วอนน้พวกท่านก็ยังอยู่ตามลำพังสองตายายนะ Fairder ว่ายน้ำนิวส์อุจากอร์เทร์้านด์

ข้าวของราคาแพงขึ้นทุกวันเลย h e ต n t a a banen doubt h ต d g e untaal banen d o u t แล้วก็งานก็มีน้อยลงทุกคนอโรป i l น วิ่ง a ปอเมริกาหรือยุโรปทุกคุก็อยากจะจากที่นี่ไปไปที่อเมริกาหรือว่าไปยุโรปหางาน,นทำนะคะก็คงเข้าใจดีนะคะ for all mensen met een goede opleiding for all mensen met g o e d ด so ้ p l e i d i n g โดยเฉพาะคนที่มีการศึกษาสูงสูงดาร์คุ e นเ e ม e ร์เฟ r ร i ดินน d a ดาร์คุนนเ e มิร์เฟอรดินนอยู่ที่นู่นนะพวกเขาจะได้รับเงินเดือนมากๆ on อ l a ส d b i e d ์บี w เ i ว i น on b e านประเทศของเราอ่ะบ้านเราอ่ะไม่ค่อยมีงานให้ทำเลยต o ดสล i น e โพซิทีฟบริชตตัดสลดนโพซิทีฟบริ c h t ก็สุดท้ายนี้ จะมีข่าวดีนะ Karina heeft een baby gekregen Karina heeft een baby gekregen Karina ได้คลอดลูกแล้ว Enjongen Enjongen เป็นเด็กผู้ชาย Baby เป็นผู้ชาย a l l e s is goed gegaan a l l e s is ขุ้เคคารการคลอดก็เป็นไปอย่างด้วยดีม n ่ i n อร n และคิมด์ซาน l ินเลก์เ้าล์เจสสันต์มู่เดอร์แ l ะคิมด์ิแม่ละเด็กก็ ปลอดภัยดีสุขภาพดีเด็กน,ดนฟร่าเกินรากนาร์ฮฮนโอมเด,ด,ด็กๆถามถึงน้าของเขาด้วยเข h ยน เขียนสิ่งน e r a ร์ n s o v e เขีเกี่วเธอก็เขียนจดหมายมาหาพวกเขาด้วยนะมาเล่าให้ฟังด้วยว่าประสบการณ์เธอเป็นอย่างไรบ้างเฝ้าเคห j เ d อเ e r รย a าดั g v a นมู e ด e ร์นิ t ลืมวันเกิดของแม่ละเวันเยอะเอร์มิสันเพวกเราคิดถึงเธอนะลิด้วยรัก จากพี่สาวของเธอนะคะอันนี้เป็นจดหมายเป็นอีเมลจากพี่สาวส่งถึงน้องชายนะคะนี่ก็เป็นบทที่48นะคะก็พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ